เดี๋ยวผมจะเริ่มตีนะครับจากวิธีการตีแบบปกติของผมนะครับ จะจับ grip เนี่ยค่อนไปทาง strong เล็กน้อยนะครับ มือซ้ายนะครับจะเห็น 2-3 knuckle นะครับ รวมไปถึงการขึ้นไม้เนี่ยก็จะมาจาก inside ลงไม้จาก inside นะครับ จากสิ่งที่เราเห็นนะครับ club path นะครับจะมาจาก inside out นะครับ 3.3 องศานะครับ รวมไปถึง ball flight ที่ท่านนักกอล์ฟเห็นเนี่ยก็จะเป็น ball flight ที่เป็น ball draw นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซ้อมวิธีแบบนากาจิมะก่อนนะครับ ในการฝึกที่จะดันลูกกอล์ฟนะครับ และส่งไม้ต่ำและซ้ายนะครับ ส่งไม้ต่ำและซ้าย หามุมในการ turn ลำตัวนะครับ ที่จะส่งไม้ต่ำแล้วก็ซ้ายไปในลักษณะนี้ เพื่อให้หมุนตัวได้มากขึ้นนะครับ เพราะเหมือนที่เราทำท่ากันไปครับว่าถ้าเราส่งขวาและสูงนะครับ ตัวจะแอนขึ้นในลักษณะนี้ นะครับ จะมีอาการ flip มือตามมา แต่ถ้าส่งซ้ายและต่ำนะครับ ลำตัวจะ turn ได้มากกว่านะครับ รวมไปถึงการลงไม้ครับ จับเป็น split hand นะครับ มือห่างออกมา หา feeling ในการลงไม้ให้ square หรือว่าค่อนมาทางหน้าตัวมากกว่ามาจากด้านในนะครับ เพราะเวลามาจากด้านในมากเกินไปเนี่ย ตัวจะมีอาการหงายขึ้นนะครับ ลงมาจากข้างหน้านะครับ และส่งไม้ให้ต่ำและซ้าย รวมไปถึง grip ที่สัมพันธ์กันนะครับ ก็คือ grip ค่อนไปทาง weak นั่นเอง เดี๋ยวลองดูกันว่า ball flight จะต่างกันยังไงบ้างครับ grip ค่อนไปทาง weak นะครับ ลงไม้มาจากหน้าตัว ส่งไม้ต่ำและซ้ายครับ สิ่งที่ท่านนักกอล์ฟเห็นนะครับ club path นะครับได้เปลี่ยนเป็น outside in นะครับ 2.2 องศานะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยน ball flight ทันทีเลยนะครับ จากปกติที่เราตีเนี่ยมาจาก inside นะครับ แต่ว่าพอเอามาด้านหน้าตัวมากขึ้น รวมไปถึงหาภาพปลายทางนะครับ อย่างที่บอกกันว่าถ้าภาพปลายทางเราชัดว่าเราจะส่งต่ำและส่งซ้ายเนี่ย ball flight นะครับ หรือว่าแนวไม้ที่มาก็จะมาจากหน้าตัวมากขึ้น รวมไปถึงสิ่งที่เราเห็นกันคือ ball flight เปลี่ยนจาก draw เป็นติด cut fade เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะสัมพันธ์กับนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการที่จะควบคุมระยะทางนะครับ รวมถึงควบคุม ball flight นะครับให้เปลี่ยนในทิศทางที่ต้องการได้ เพราะสิ่งที่เราเล่นกันในสนามนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องมีการเลือก ball flight นะครับ เนื่องจากตำแหน่งธงนะครับ บางทีตำแหน่งธงจะชิดซ้ายบ้างชิดขวาบ้างนะครับ การที่เราสามารถตีได้หลากหลาย ball flight เนี่ยก็จะส่งผลให้ performance ในสนามดีขึ้นนั่นเองนะครับ เชื่อได้ว่าวิธีที่เราแนะนำกันไปในวันนี้นะครับ จะเหมาะสมกับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการที่จะลงไม้ให้มาจากข้างหน้ามากขึ้นนะครับ ส่งไม้ให้ต่ำและซ้ายเพื่อให้ตัวได้หมุนมากขึ้น ไม่มีการส่งขวาส่งสูงสะบัดมือตีนะครับ สามารถที่จะ turn ตัวได้มากขึ้น และได้ ball flight ที่เป็น butter cut นะครับ หรือว่าติด cut เล็ก ๆ เพื่อให้สามารถคุมกลุ่มของลูกกอล์ฟได้อย่างแม่นยำขึ้นนั่นเองครับ สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของวงสวิงต้องการคำปรึกษาหรือคำแนะนำสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์รวมบริการด้านกีฬากอล์ฟแบบครบวงจรสำหรับผู้ชื่นชอบกีฬากอล์ฟทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ระดับ Beginner ไปจนถึงระดับ Advanced สำหรับช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram The Golf Town BKK หรือที่ Line @The Golf Town BKK ครับ และในครั้งถัดไปนะครับจะเป็นสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกคนไหนนะครับร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับทุกต้นแบบวงสวิงระดับโลกในรายการ Swing Factor ครับ